ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็มีเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้แป้นพิมพ์ Google นะคะ ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนเนาะ ก็เคยได้ยินมานะคะ หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ย
Screen locked. Screen locked.
ป้อนข้อมูลด้วยเสียงไม่ค่อยดีบ้างอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ป้อนให้ตามบ้าง จะบอกว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกันนะคะ มันอยู่ที่ไมโครโฟน ความชัดของไมโครโฟน แต่ละเครื่องด้วยนะคะ แป้นพิมพ์ในโทรศัพท์นะคะ ก็ไมโครโฟนของมือถือของแต่ละคนเนี่ย ก็มีความชัดเจนไม่เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกเทคนิควิธีการป้อนข้อมูลด้วยเสียงในแป้นพิมพ์ Google แบบบางคนบอกว่าพอป้อนแล้วมันไม่ค่อยอยู่ มันป้อนไม่ค่อยอยู่ ไม่รู้มันเป็นอะไร อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีการกันว่าทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกก็ไปที่แอปอะไรก็ได้ที่เราจะพิมพ์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Messenger
20:12 นาทีหน้าอีโมดข้อกำลังแสดงการพิมพ์
แล้วเราก็พิมพ์สมมติเราป้อนข้อมูลด้วยเสียงเนาะ
ป้อนข้อมูลด้วยเสียง
สวัสดีค่ะ นี่เราก็กำลังทำสื่อการเรียนการสอนอยู่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอแป๊บนึง แล้วเราก็กดเว้นวรรค ปุ่มเว้นวรรค
เป็นเว้นวรรคเซมิโคลอนเอกสระอะกลับปุ่ม
เห็นไหม วิธีการหยุดป้อนข้อมูลด้วยเสียง
ซอนการพิมพ์ ส่งปุ่ม
วิธีการหยุดการป้อนข้อมูลด้วยเสียงง่ายๆ ก็คือ ไม่ต้องแตะที่ปุ่มหยุดพิมพ์ด้วยเสียงก็ได้ แตะที่ปุ่ม Space Bar เอาก็ได้นะคะ มันก็จะหยุด
ค้นสวัสดีค่ะนี่เราก็กำลังทำสื่อการเรียนการสอนอยู่ค่ะ Text box. ส่งปุ่มคุณส่ง
เนี่ยเห็นไหม ได้แล้วนะคะ เราจะบอกเทคนิคการพิมพ์ของแป้นพิมพ์ Google อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันอยู่ตัวเวลาป้อนข้อมูลด้วยเสียงเนาะ อย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะคะ เวลาเรากดป้อนข้อมูลด้วยเสียงเนี่ย ให้เรา กดตรงปุ่มป้อนข้อมูลด้วยเสียง พอมันดังตึ้ง ให้เราพูดเลย พอพูดเสร็จแล้ว เราหยุดไปแป๊บหนึ่ง หยุดพูดแป๊บหนึ่ง แต่อย่าเพิ่งกดหยุดด้วยเสียงนะ พอหยุดพูดแล้ว ไปประมาณสัก 3 วิ แล้วเราค่อยแตะปุ่มหยุดด้วยเสียงนะคะ หรือแตะปุ่มเว้นวรรคก็ได้ เท่านี้มันก็จะเป็นการป้อนข้อมูลด้วยเสียงให้ แต่ถ้าเราพูดเสร็จแล้วเราหยุดเลย บางทีแป้นพิมพ์มันพิมพ์ให้ช้าค่ะ มันยังไม่พิมพ์ให้เนาะ ต้องรอให้มันพิมพ์ให้เราด้วยอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะคะ เทคนิคสั้นๆเนาะ
20
โอเคค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ